มันจะอยู่ข้างหน้าเยอะเหรอ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งตัวผู้หญิงล่วงสองล่วงสองแล้วความของ skin ปืนนี้แล้วนะครับ คือมันสามารถทำให้ยิงแม่นหัวขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อนะครับ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าไหนๆผมก็มาแนะนำ skin ปืนที่ดีที่สุดในพศยิงหัวแล้วนะครับ โอ้ยแม่งตกใจเลยพี่ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม TAMMER <laughs> แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม ฟรีไฟ กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามี ice wall ใหม่เข้านะฮะ บอกเลยว่าเป็น ice wall ที่แบบโคตรสวยอะครับเออ ice wall หยุดเวลาร่าโคโน่นะครับ บอกเลยว่าสวยมากฮะคุณผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับ กดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมอื่นกันก่อนเลยนะครับ กิจกรรมซิ่งล่าข้ามเวลานะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นนะฮะ ที่ผมไปสุ่มชุดผู้ชายหัวขาวในคลิปก่อนเนี่ย ก็สามารถไปดูคลิปก่อนได้นะครับผม อ่า ก็บอกเลยว่าออกง่ายอยู่นะ สุ่มโทเค็นให้ครบแล้วก็แลกหัวขาวมานะครับ ก็บอกเลยว่าเท่มากๆ แล้วกิจกรรมต่อไปนะครับผม Free Fire Hero X มูลนิธิกระจกเงานะครับผม ซึ่งอารายได้ของส่วนนี้เขาจะเอาไปให้มูลนิธิกระจกเงานะครับผม ถ้าเราซื้อบัตรสร้างห้องเนี่ยอะไรบัตรสร้างสุขอะไรเนี้ย เห็นปะเขาจะบอกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะถูกนำไปสมทบทุนให้เด็กผู้ด้อยโอกาสกับมูลนิธิกระจกเงานะครับผม ก็สามารถเข้ามาซื้อของในนี้ก็ได้นะครับ นี่ซื้อ เก้าสิบเก้า บาทก็เหมือนกับว่าได้ช่วยเหลือแล้วนะครับผมอ่ะก็อย่าลืมมาส่งมาซื้อกันนะฮะก็ skin ปืนวิกเตอร์นะครับ ใครยังไม่มี skin ปืนวิกเตอร์อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับผมบอกเลยว่าเอาไปเล่นในโหมด สี่ วี สี่ นิด มันโคตรเกรียนและโคตรโกงมากเลยฮะ ถือสองกระบอกคู่นะครับ ว่าแล้วก็ขอสุ่มไปอีกกระบอกหนึ่งนะฮะไปยังขอสุ่มไปอีกสัก นี่เลยสิบทีนะฮะ เอาเอาเอาแค่สองร้อยแปดสิบพอ เออออกซะหน่อยมา โอ้โห ไม่ได้เลย โอ้ไม่ได้นะครับ มาคุณผู้ชมฮะ กดไลค์คลิปนี้กันหรือยังครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม ice wall ใหม่กันเลยฮะ หยุดเวลาล่าโครโนนะครับผม ฝากทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ บอกเลยว่าสุ่มสามร้อยเพชรก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน มันจะมีอ่าเป็น ice wall มีเป็นกระเป๋านะฮะ กระเป๋า Time Bender นะครับผม รูปทรงสวยมากฮะ มันเหมือนแบบว่าอวกาศอวกาศหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรแกนวาร์ปพกพาเนี่ย อันนี้คือ airboard นะฮะ อันนี้คือกล่องศพแน่นอนนะครับสามร้อยเพชรจัดไปครับ คุณผู้ชมกดไลค์ผมกดสุ่ม เออ ไปดิ เฮ้ย ออกว่า โอ้โห ได้เลย แม่ token token ก็มานะครับ เราสามารถเอาเจ้าโทเค็นเนี่ยไปแลกได้นะครับผม โอ้ขออีกสักทีหนึ่งพอละ เออ มา เอา ice wall อย่างเดียวพอ เดี๋ยวเราจะไปแลก ice wall โอ้โหทำไมมันไม่ให้มีให้แลกอย่างอื่นเลยวะ โอ้โคตรท้อเลยครับ เฮ้ยทำไมไม่มีให้แลก อ๋อ มีให้แลกอย่างอื่นนี่ครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ใช้ เอ้า อันนี้ใช้โทเค็นอันอื่นเหรอ แลกเปลี่ยน เราไม่มีโทเค็น อ๋อ เอ้า มันต้องใช้โทเค็นอื่น ทำไมใช้งั้นวะน่ะ ทุกคน ทำไมเป็นงั้น
A few moments later.
มัน bug ตรงที่มันกดแลกไม่ได้นะฮะ แลกไอ้พวกเอ่อ skin ปืนตรงนี้ไม่ได้นะครับ ทุกคน มันต้องเอามาแลกตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนี่ครับ แลกตรงนี้เราก็ จะแลกกระเป๋าไปอ่าแลกกระเป๋าแล้วก็แลก airboard ไปนะครับโอ้โหบอกเลยว่า airboard แม่งโคตรเท่ โอเคครับผม airboard แล้วก็เราจะแลก skin Desert นะฮะมันเป็นกล่องสุ่ม Desert กับกล่องสุ่มอ่า skin G สิบแปด นะครับคือ Desert เนี่ยบวกแม่นยำสองและ G สิบแปด บวก damage ครับผมบอกเลยว่าโคตรโกงเดี๋ยวเราจะแลกไปเรื่อยๆเลยครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิด skin ที่เราได้แลกมายี่สิบหกกล่องนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับทุกคนสิบกล่องไปเลยโอ้โห มันเป็นสลัก ซี อาร์ เซเว่น ด้วยครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเกลือนะฮะเราจะเปิดหนึ่งกล่องไปรัวๆนะครับหนึ่งกล่องโอ้โหผมบอกเลยมันเป็น skin ที่แบบว่าโหดมากนะฮะคือมันน่าจะออกยากออกยากโอ้โหไม่ได้ถาวรฮะ โอ้โหไม่ได้นะครับโอเคก็สรุปคือไม่ได้ถาวรนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูกันนะฮะว่านี่เลยก็จะเป็น skin นี้นะครับนี่ skin นี้ก็บวก damage หนึ่ง magazine หนึ่งนะครับแต่ลบระยะนะฮะแต่ได้ได้ damage มาก็ถือว่าโกงอยู่นะเราก็ใช้ไปครับผมแล้วก็ Desert Eagle นะฮะตัวเก่าเพิ่มแค่ magazine ครับแต่ตัวนี้เพิ่มแม่นยำนะครับผมบอกเลยสายยิงหัวนี่ต้องจัดละบอกเลยโคตรตึงโอเคครับขอคนละหนึ่งไลค์เดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นกันเลยฮะว่ามันจะโกงจะเถื่อนแค่ไหนครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะหนึ่งหนึ่ง Desert รีวิว skin Desert กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจบนี่ค่อยไปรีวิว skin G สิบแปด นะครับทุกคนพี่ต้าพี่รู้จัก skin ปืน Desert ที่มันตึงที่สุดใน Free Fire ปะ
รู้ดั้งเดิม
กินอะไร
original
อ้าวโธ่พี่บอก skin ดั้งเดิมดีกว่าเหรอ
เดี๋ยวเจอสกรีนทองนะครับทำไมหรอ ไม่ขึ้นเลยวะ
เป้ง
ไม่
เป้ง เลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่งอ้าเลือดเหลือหนึ่งพี่ อย่ายิงผม โอ้โห
หัวนะ
หัวอีก
หัวนะครับหัวนะครับ
โอ้เกินไป
ฮ่า
แอคหน่อยละกัน <laughs> ก็มาดิครับ มาเรียมาเรีย มารีมามาเรีย นิมมาเรีย
เออ
ทุกคนครับ
อะไรดีละมา
ทุกคนครับก็อย่าลืมไปซื้อ skin อันนี้มาเล่นด้วยกันนะครับผมบอกเลยว่ามันบวกแม่นยำเนี่ย สายยิงหัวห้ามพลาดนะครับ ยิงตัวก็ดีผมบอกเลยมันโคตรแม่น เชือดคอเชือดคอเร็วๆเชือดคอเร็วๆเชือดคอเร็วๆโอ้ไม่ทัน
โอ้ ตุ๋ยมาก
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดี ก็อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน
เฮ้ย
ผมบอกแล้วว่ามันเพิ่มแม่นยำทุกคนทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่า skin เนี้ยเพิ่มแม่นยำแล้วก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โอ้ผมเผลอไปลากอย่างเงี้ย ผมไม่กระตุกเมาส์เลยไอ้แต่ไม่กระตุก ไม่กระตุกเมาส์เลย ไอ้แต่ไม่กระตุกเมาส์เลยไอ้แต่ไม่กระตุกเมาส์เลยดิพลัง Desert ไหม คำนวณวิถีห้าร้อยล้าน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 แรงลม เป้ง เป้ง ปิ้ว โอ้เกินไอ้เหี้ย
ทำไมลากไม่ขึ้นเลยวะเฮ้ย
เป้ง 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 <laughs> เกินไป โอเคครับทุกคนก็น่าจะเห็นความเกรียนของ skin ปืนนี้แล้วนะครับคือมันสามารถทำให้ยิงแม่นหัวขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อนะครับแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าไหนๆผมก็มาแนะนำ skin ปืนที่ดีที่สุดในพศยิงหัวแล้วนะครับโอ้ยแม่งตกใจเลยพี่
<laughs> อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เป้ง เป้ง เป้งไอวอลใหม่ก็สวยนะครับทุกคน อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับไอวอลใหม่สวยมากเป้ง อะปาเดโล เป้ง บอกเลยว่าไอวอลใหม่ก็สวยนะครับทุกคน skin นี้ก็สวยนะครับ เป้ง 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 เห็นไหมครับทุกคนเวลายิงโดนหัวมันจะมีไอ้เป้าขีดๆนะครับอันนั้นแหละครับมันคือตัวช่วยเล็งของ skin ปืนนี้นะครับมันจะทำให้เข้าหัวได้ง่ายขึ้นนะครับฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ skin ปืนนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ทุกคนก็อย่าลืมไปสุ่ม skin นี้มาเล่นกันนะครับทุกคนก็บอกเลยว่าเป็น skin ที่เกรียนมากๆนะครับผมมันทำให้อัตรายิงหัวเพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยเดี๋ยวเราไปรีวิวปืนก๊อกในโหมด สี่ วี เอส สี่ rank กันเลยครับผมทุกคนนะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองเล่นปืนก๊อกกันเลยนะครับว่ามันจะดีไหมนะฮะเพิ่ม damage ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์โอ้โหแมวบ้านผมลองแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนเออคนละหนึ่งไลค์สองไลค์ก็ได้ มาครับโอ้ยไอผมแดงมาดิครับไอผมแดงสวยอุ้ยอุ้ยเปิด barrier เปิด barrier ก็เข้าไปนัวเข้าไปนัวกันใน barrier สิครับคนสวยเข้าไปนัวใน barrier มามาดิมาดิมาดิเออล่วงไปมาดิซ้ำซ้ำซ้ำเลยครับเออเฮ้ยก็ก็ไม่ถือว่าแรงมากนะครับแต่ก็คือมันเพิ่ม damage เนาะเล่นไปมันก็ดีนะครับผมเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องมาครับผมมีใครเหลืออีกไหมเอ่ยมีใครเหลืออีกไหมเอ่ยบอกเลยว่าทีมผมโคตรตึงนะฮะวันนี้มากับซูเปอร์แล้วก็มากับพี่ต้านะครับผมเป็น clan เดียวกันเฮ้ยเพื่อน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 มันอยู่นั่นขอขอขอมันโดนมาแล้วโอ้โหล่วงเลย แม่งล่วงเลย โอ้สุดจัดทีมผมบอกเลยเอาเรื่องจัดฮะ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะในเล่นปืนพกก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเราจะคิดมาเพื่อเผื่อไว้นะฮะโอ้โหบวกกันโอ้โหยับเลยยับเลยนี่ครับซ้ำซ้ำด้วยปืนพกเอามาดิครับเอ้ยรู้สึกว่ามันจะอยู่ข้างหน้าเยอะมันจะอยู่ข้างหน้าเยอะเหรอก็มาดิครับก็มาดิครับล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งตัวผู้หญิงล่วงสองล่วงสองแล้วซ้ำก่อนซ้ำก่อนเฮ้ยพี่ตาดาวพี่ตาดาวมีตัวล่างยิงดีเซิร์ตผมไม่มี ice wall ด้วยเฮ้ยปืนพกนี่มันก็เอาเรื่องนะเนี่ยอันนี้คือ rank แดงนะครับแต่ว่าผมจะอันนี้นะฮะมารีวิว <laughs> โอ้โหมารีวิวปืนพกใน rank แดงเพื่อนไม่ด่าตายเหรอวะเนี่ยถ้าแพ้ก็ขอโทษด้วยนะเพื่อน <laughs> ขอโทษด้วยละกัน โอเคครับแต่คงไม่น่าจะแพ้หรอกเพราะว่าทีมโหดนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ท่านครับ นี่น้องชายผมซูเปอร์คนนู้นนะฮะเอาเอาซูเปอร์ตายไปแล้วนี่หว่า ทีมทีมทีมลงไปแล้วทีมลงไปแล้ว เดี๋ยวผมจะคอย cover ไว้ให้นะครับ cover ด้วยปืนพกเอาเรื่องไหมล่ะ พี่ต้าลงไปแล้วจังหวะนี้เอาไงครับยิงระเบิดโอ้โห สุดจัดนะบอกเลยทีมเล่นระเบิดสูตรอย่างโคตรเซียน โอ้สองศูนย์แล้วครับทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับตานี่ตานี่ มาครับคุณผู้ชมทุกคนฮะเราก็จะยังยืนยันคำเดิม <laughs> ว่าเราจะเล่นปืนพกนะฮะยังไม่เล่น Desert แต่ Desert จะเล่นดีป่ะเพราะว่าเราเล่นในหนึ่งหนึ่งนะครับผม Desert นะ โอเคครับทุกคนคนอยู่ไหนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ ข้างหน้าเยอะระวังนะครับระวังนะ เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นโอ้โหมีตัวข้างโอ้โห เละเลยจังหวะนี้ต้องขอเล่นคิดหน่อยนะฮะทุกคนไม่เล่นคิดนี่อยู่ยากอยู่ยากแล้วก็อยู่เย็นนะฮะสารัตอยู่เย็นบอกว่าไม่ใช่โอเคครับมีคนยิงหลังผมขอตัวนี้ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้โดนหลังโอ้โหโคตรตุ๋ยเลย เฮ้ยพี่ต้าพี่ต้ากับเพื่อนสู้ๆนะครับโอ้โหพี่ต้าล้ม เรียบร้อยละ เพื่อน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 สู้ๆสู้ๆสู้ๆโอ้ยแมวบ้านผมจะร้องอะไรเนี่ยเคลลี่พ่ออัดคลิปอยู่ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องทีมรู้สึกว่า เฮ้ยทีมมาชุบเหรอเฮ้ยนายโคตรใจดีเลยเราเสื้อกังฟูดากอนนายกางเกงกังฟูดากอนเรานี่มันโคตรเข้าขากันเลยว่ะเพื่อนเอ้ย โอเคครับตอนนี้มันเหลืออีกสองคนนะฮะ ผมก็ยังจะกระแดะเล่นปืนพกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตัวนั้นมันหลุดหรือว่าไงวะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาได้ปะน่ะ ผมไม่น่าเล่นปืนพกเลยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เพื่อนเก่งมากเลยนะครับเหลือไอ้ตัวบนขอซ้ำนี่ก่อนสวยฮะ damage ก็ถือว่าเพิ่มแรงอยู่อ่ะนั่นลงมาแล้วครับผมได้เวลาไล่ล่าเจาะเวลาไล่ล่าไอ้ตัวตุ๋ยตุ๋ยเก่งตุ๋ยเก่งก็ต้องโดน ไปไหนวะเนี่ยเอ้ยอยู่ข้างหน้านู่นนะครับทุกคนไปฮะไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนผมจะตายไหมวะไหนๆก็ลองดูลองยิงไปก่อนโอ้โหเพื่อนตึงเกินโอ้โหโคตรตึงเลยเพื่อนโอ้เอาเรื่อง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 สุดยอดครับสุดยอดครับสามศูนย์แล้วครับทุกคนโอ้เอาเรื่อง เฮ้ยทุกคนซูเปอร์ทีมผมหลุดนะฮะเวลาน้องชาย น้องชายผมหลุดครับทุกคนเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหเหลือผมคนเดียว บ้ากันนะ เดี๋ยวก่อน น้องชายผมเหมือนเน็ตจะไม่ดีนะครับพี่แต้มเน็ตมัน ping ping ใช่ไหมเพราะว่าซูเปอร์ปกติเน็ตมันจะดู ping ping นะฮะ ยืนอยู่กับที่เลยโอ้โหนั่นไงเน็ต warp โอ้มาเดี๋ยวพี่ช่วยเอ้ยล้มชุบก่อน ชุบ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 เอออย่าเจาะ ice wall สิเพื่อนอย่าเจาะ ice wall สิเพื่อนเองอย่ามาเจาะ ice wall เดี๋ยวก่อนทุกคนโอ้โหระเบิดโอ้โห ทีมผมหลุดอย่าได้ใจไปเลยไอ้พวกไอ้ไอ้พวกแดงแดง โอ้เสียใจว่าอะไรเนี่ยคุณผู้ชมครับซูเปอร์ทีมผมหลุดน้องชายมาหลุดอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ไม่นะแต่ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับผมอ่าเล่น rank ดง rank แดงผมไม่ได้หวังอะไรเลยตอนนี้เป้าหมายเดียวของผมคือเวลเจ็ดสิบนะครับทุกคนผมจะเล่นเก็บเวลไปเรื่อยๆเพราะผมอยากได้เสื้อเวลเจ็ดสิบเอาพี่ต้า down ไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้โหข้างหน้าผมก็มีแล้วซูเปอร์ยังไม่มาเลยซูเปอร์หลุดมาก็ไม่ทันแล้วน้องชายเอ็งมีจะมีแต่ปืนพกเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเสียงโอ้โหชัดเจนเลยมันอยู่หน้าผมไอ้บ้าเดี๋ยวก่อนออกมาดิเอ็งออกมาเอ็งออกมาก็ก็ออกมาดิครับไอ้วอลไปมาดิครับก็มาดิครับผมก็มาดิได้อยู่เฮ้ยโอ้โหโดนตัวหลังตุ๋ยด้วยปะเถยเฮ้ยซูเปอร์ เฮ้ยซูเปอร์กลับมาแล้วเดี๋ยวก่อนเพื่อนเพื่อนสู้เพื่อนสู้เพื่อนจะตายเพื่อนจะตาย ซูเปอร์สามันสวยซูเปอร์ ซูเปอร์จะชุบผมไหม ทุกคนครับซูเปอร์เฮ้ยซูเปอร์เฮ้ยไปก่อนไปก่อนซูเปอร์ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไปฆ่ามันไปฆ่ามัน น้องชาย สู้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  สู้สู้โอ้โห ปืนมันดีกว่านะครับทุกคนโอ้โหแอคด้วยโอ้โหเออทีมผมหลุดยังจะแอคอีกเหรอสภาพโสเปดวะโสเปดวะโอ้ ทุกคนครับผมว่าแพ้ว่ะผม bug โอ้โหเกมฟรีไฟสภาพมึงอะดูดิมัน bug คาหน้าต่างนะครับชุบพิต้าก็ชุบไม่ได้อะไรครับเนี่ย โอ้ เสียดาวเพราะ bug เหรอวะ ทุกคนครับ ดูดิ โอ้ดูมันวิ่งผ่านผมไปอ่ะยอมก็ได้ผมไม่ซีเรียสดาวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะรีวิวให้เห็นแล้วนะครับว่า skin Desert กับ skin G สิบแปด มัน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 ก็เอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน โอเคฮะ เอ้ย ท้อเลย โอเคครับก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอ้โหเกมหลุดเลย ว้าเอ้ยเหลือยี่สิบสองดาวเหมือนเดิมโอเคครับทุกคนไม่ซีเรียสมากถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนโอเคครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาพี่ต้ากับซูเปอร์นะครับนี่ก็ตามนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ